สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone วันนี้จะมาทำแกงพะแนงหมูให้ได้รับชมกันค่ะ Today I would like to present how to cook Panaeng curry with pork ไปรับชมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่น้ำกะทิ และรอให้กะทิเดือดและแตกมัน หลังจากนั้นใส่พริกแกงพะแนงลงไปผัดให้หอมและเหลืองสวยเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้พริกแกงสุกดีและมีสีเหลืองสวยเลยค่ะ สามารถเติมน้ำกะทิเพิ่มได้หากน้ำกะทิเริ่มแห้งค่ะ หลังจากนั้นใส่เนื้อหมูลงไปผัดให้ได้ความสุกประมาณ 80% ค่ะ ใส่น้ำกะทิส่วนที่เหลือเพื่อให้มีน้ำขลุกขลิกน่ากินค่ะ ต่อมาเรามาปรุงรสกันค่ะ เครื่องปรุงมีอยู่ 3 อย่าง คือน้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส และน้ำปลาค่ะ ชิมรสดู และสามารถเพิ่มเติมได้ตามรสชาติที่คุณชอบเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักต่างๆ เพื่อเพิ่มสีสันและความหอมค่ะ มีมะเขือพวง ใบมะกรูดหั่นฝอย และพริกแดงหั่นเฉลียงที่เอาเมล็ดออกบางส่วนเพื่อลดความเผ็ดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงพะแนงหมู หน้าตาดี แถมรสชาติอร่อยด้วยนะคะ ลองไปทำทานตามได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ Thank you for watching. Please subscribe. Take care.